มาเมตตาพวกเราที่นี่นะครับ สมาคมตระกูลโง้วแห่งประเทศไทยเป็นที่รวมของลูกหลานสมาคมลูกหลานที่แซ่โง้วนะครับ ตั้งแต่ยุคดึกดำบรรพ์นะครับ ก็สืบทอดมา ผู้หลักผู้ใหญ่ในสมาคมก็อยากจะสร้างสมาคมนี้ไว้เพื่อให้เป็นที่ประดิษฐานป้ายของบรรพบุรุษนะครับ ทุกๆรุ่นตั้งแต่ยุคแรกยุคบุกเบิกเมื่อเป็นพันปีมาแล้วนะครับ ก็ในฐานะที่เราเป็นลูกหลานตระกูลโง้วก็เพื่อให้สมาคมได้ประกอบแต่คุณงามความดี และได้พรจากบรรพบุรุษนะครับ ให้เจริญก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ วันนี้ได้โอกาสที่ดีที่สุดที่ท่านเจ้าคุณหลวงพ่อกรุณามาเมตตานะครับ ให้พวกเราทั้งหลายซึ่งบางท่านก็ไม่ได้มา แต่ก็ส่งสิ่งของส่งปัจจัยต่างๆมาร่วมเพื่อจะได้ทำบุญร่วมกับหลวงพ่อนะครับ เพราะว่าหลวงพ่อท่านมีความเมตตาสูงแล้วก็จัดการงานเพื่อคนลำบากจริงๆ คนไข้สารพัดนะครับ วันนี้ก็ถือโอกาสนี้จะตื่นเต้นครับ ก็ขออนุญาตเป็นตัวแทนของชาวเราทั้งหลายนะครับ กราบนมัสการหลวงพ่ออีกครั้งหนึ่งครับ และเดี๋ยวก็ขั้นตอนก็จะเป็นว่าเดี๋ยวจะขออนุญาตหลวงพ่อถ่ายรูปร่วมกันกับของนี้ เสร็จแล้วก็เดี๋ยวจะประกาศรายชื่อผู้บริจาคนะครับ และให้มาบริจาคกับหลวงพ่อ เพื่อเขาจะได้บุญกันนะครับ ขอบพระคุณครับ ขอบพระคุณครับ นั้นที่ก็อย่างนั้นพวกเรา
ถ่ายรูปหมู่เลยก็ได้
ขออนุญาตเอาเก้าอี้มาตรงนี้ตัวหนึ่งให้ท่าน
ได้แล้วครับ
เก้าอี้นี้นี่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 ตัวนี้ตัวนี้
เก้าอี้เก้าอี้ใหญ่นั่นน่ะ
ตัวนี้ตัวนี้เตรียมไว้นะแล้วถ้าเดี๋ยวท่านมีเวลาก็ขอความกรุณาช่วยพรมน้ำมนต์หรือว่าอะไรต่างๆนะครับ
เก้าอี้ใหญ่นั่นน่ะ
แต่ตอนแรกนี่ขออนุญาตถ่ายรูปจากท่านเชิญครับ เชิญครับ เชิญเชิญทุกท่านเลยครับ เอาเอาเก้าอี้มาเสริมหน่อย เพราะว่าพวกเราก็สวได้ไหมครับ ได้
ยืนข้างหลังได้
แล้วเดี๋ยวเราไปยืน
พี่ยืนข้างหลังไม่ได้
ใครยืนข้างหลัง
ยืนข้างหลังไม่ได้ยืนไม่ได้ข้างหลังไม่ได้
ไม่ไม่ต้องต้องเก้าอี้ขยับหน้าแล้วยืน
ยืนหลังไม่ได้
ไม่พอ
ยืนหลังไม่ได้ไม่ยืนหลังไม่ยืนหลังยืนหลังไม่ได้
อ๋อบังหมด
ไม่ใช่ยืนยืนหลังหัวยืนค่อมหัวพระ
อ๋อไม่ จะเล่นถึงข้างหลัง
ยืนไหวยืนไหว
อะไรนะ แนวเดียวกัน อ๋อแนวเดียวกันไม่ได้ครับก็จับ
ไม่ใช่จะยืนเหรอ จะยืนเหรอ
นั่งนั่งลงใคร
ไม่ได้